ก่อนหน้านี้หนึ่งในคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินของแบงก์ชาติท่านเลขาธิการกลต.คุณธีรชัยภูวนาถณลานุบาลนะครับออกมาเตือนว่าอาจเกิดภาวะฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์ในบางราคาในบางและและในบางพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นคอนโดมิเนียมราคาต่ำกว่าสามล้านลงมานะครับก็เลยทำให้กระแสเรื่องฟองสบู่เนี่ยทำให้บรรดาผู้ประกอบการก็กลัวเหลือเกินว่ากลัวกลัวจะไปกระทบกำลังซื้อและกลัวจะไปกระทบยอดขายด้วยนะครับฉะนั้นเมื่อวานนี้สามสมาคมทางด้านอสังหาริมทรัพย์ตบเท้าเข้าพบแบงก์ชาติคุยกับท่านรองผู้ว่าแบงก์ชาติสายเสถียรภาพสถาบันการเงินชี้แจงดังต่อไปนี้ครับหนึ่งก็คือปีนี้ครับมีคอนโดมิเนียมที่ออกมาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบกว่าโครงการคิดเป็นยูนิตเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ยูนิตนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะบอกว่าคนที่ซื้อจริงเนี่ยถ้าร้อยคนนะครับร้อยคนเนี่ยซื้อจริงเนี่ยจะมีหกสิบนะครับต้องการอยู่อาศัยจริงเนี่ยหกสิบคนอีกสามสิบคนเป็นการซื้อเพื่อลงทุน สิบคนเนี่ยซื้อเพื่อเก็งกำไรซื้อจริงไม่ต้องอธิบายหกสิบคนในร้อยคนสามสิบคนเนี่ยซื้อไว้ลงทุนถามว่าแบบไหนเขาเรียกว่าลงทุนซื้อไว้ปล่อยเช่าก็เรียกว่าลงทุนหรือซื้อไว้เพราะเห็นว่าดอกเบี้ยในธนาคารมันต่ำนะครับลงทุนซื้อไว้ก่อนดีกว่าราคาดีก็ขายในระยะยาวเขาเรียกว่าลงทุนส่วนเก็งกำไรประเภทไหนก็ซื้อไว้ครับก็ไปจองไปทำสัญญาแล้วก็ผ่อนดาวไปเพื่อหวังคนจะมาซื้อต่อนั่นเขาเรียกว่าเก็งกำไรปัจจุบันต้องการซื้ออยู่อาศัยจริง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อเพื่อลงทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเก็งกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เอกชนยืนยันว่ายังครับยังไม่เกิดภาวะฟองสบู่แต่ปรากฏว่าผมคุยกับคนที่อยู่ร่วมในวงที่คุยกับแบงก์ชาติเมื่อวานนี้แม้เอกชนจะยืนยันว่ายังไม่เกิดภาวะฟองสบู่แต่ดูเหมือนว่าแบงก์ชาติเตรียมจะออกนโยบายมาเพื่อเป็นการเตือนและสกัดกั้นภาวะฟองสบู่ที่จะเกิดขึ้นในอสังหาริมทรัพย์ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งครับเรื่องของมาตรการเงินดาวเอาเฉพาะคอนโดมิเนียมคุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยคอนโดมิเนียมหลายแห่งนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวบางแห่งก็ดาวน้อย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แว่วๆว่าตั้งแต่ต้นปี ห้าสี่ เป็นต้นไปอีกเดือนกว่าๆนะครับอีกประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยอาจจะมีการกำหนดเงินดาวของคอนโดมิเนียมเพิ่มขึ้นเป็นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องของบ้านแล้วก็ที่อยู่อาศัยประเภทอื่นอาจจะเหลื่อมระยะเวลากันคือแบงก์ชาติเนี่ยคุมครั้งนี้คุมทั้งระบบแต่ว่าเหลื่อมเวลากันคอนโดเจอก่อนและก็จะขยับมาเป็นบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปในปี ห้าห้า นะครับฟังเสียงทางผู้ประกอบการเนี่ยตอนแรกดูเหมือนว่ากังวลกลัวว่าถ้ามาตรการเข้มเกินไปนะครับกำลังซื้อจะตกยอดขายก็จะไม่ดีแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะเป็นมาตรการที่เป็นเพียงแค่ยาเบายาไม่แรงเกินไปเพื่อจะทำให้เป็นการเตือนนะครับฟองสบู่จะได้ไม่เกิดนะครับเพราะว่าณขณะนี้ครับคุณ มนัสครับ
ฮะ
มียอดคอนโดที่รอโอนในระบบเนี่ย
อืม
รวมมูลค่าแล้วเป็นแสนล้านนะครับ
โอ้โห
ถ้าออกมาเบาก็เตือนออฟองสบู่จะได้ไม่เกิด
อืม
แต่ถ้าออกมาแรงอาจกระทบยอดซื้อถ้าต้องดาวเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
และแน่นอนก็จะตามไปกระทบยอดขายของบรรดาผู้ประกอบการด้วยนี่ที่เขากลัวกันมากที่สุดนะครับ
โอ้โห นอกจากยอดขายได้กระทบแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าคนรุ่นใหม่ชาว ออฟฟิศต่างๆในเมืองหลวงเนี่ยคาดหวังไว้เลยว่ากำลังอยากจะได้คอนโดหลังใหม่สามล้านนี่เหนาะๆเลยแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดจะมีมาตรการออกมาแบบนี้นี่กันเขาออกไปเลยนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับแต่ต้องดูฮะอาจจะเบาๆก็ได้นะครับหนึ่งธันหนึ่งมกราคมห้าสี่รู้กันครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับคุณยุทธนาครับ